ເມື່ອກີ້ເຫັນນັ່ງຢູ່ນີ້ເລີຍ ແລ້ວເຮົາກໍຍິງໄດ້ບັດ ນ້ຳສົບພີ່ນ້ອງ. ມາເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕົວແມ່ ແມ່ ວ່າເຮົາຢາກກິນກໍກິນໄດ້ຢູ່ ພີ່ນ້ອງ. ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍຂ້າພະເຈົ້າກໍຄືມາຢູ່ປ່າອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ຂໍມາຫຼົບປ່າອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ເອົາອັນນ່າ ມາເອົາຕົວແມ່ ອັນນ່າ ຕົວແມ່ຫຼຸດດ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົວແມ່ຫຼຸດດ່ວນ. ດຽວນີ້ກໍເຮົາເຫັນນ້ອງໜຶ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງຝາກຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ມື້ນີ້ກໍ ນີ້ ໂລໜຶ່ງ ດຽວນີ້ໂລໜຶ່ງ 250,000 ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍວ່າເຮົາຂຶ້ນມາ ເຂົ້າມາປ່າແລ້ວກໍຫາຕົວແມ່ຫຼຸດດ່ວນອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເຮົາມາຮູ້ນຳກັນເນາະວ່າມາເທື່ອນີ້ເຮົາຊິໄດ້ຈັກໂລ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ບາປ່າແລ້ວ ຊິມານອນບາປ່າແລ້ວກໍເຮົາ ອັນນ່າ ມາເອົາຕົວໝູກັບບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍວ່າຕອນເວັນເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ເຮົາກໍເລີຍວ່າລັອກເອົາອັນນັ້ນ ຕົວແມ່ອັນນີ້ເນາະ ຫຼຸດດ່ວນຕົວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເຮົາມາຕິດຕາມຮັບຊົມໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ໄປເລີຍ. ພີ່ນ້ອງ ແມ່ດ່ວນອັນນີ້ແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງ อยู่นี่เนาะ เบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เฮาก็มาเห็นอันน่ะหอยป่าเนาะพี่น้อง อันนี้สามารถกินได้เด้อพี่น้อง อันนี้หอยป่าเด้อพี่น้อง ยังบ่ตายเทื่อเนาะ ยังต้มเป็นๆ อยู่นี่พี่น้อง น้ำซุปพี่น้อง หอยป่า เฮาก็บ่เอาเนาะ มีแต่อันเดียวที่บ่พอ เฮาก็ปล่อยมันไปเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิขึ้นไปอยู่ไฮ่เนาะพี่น้อง ได้ยินพี่น้องบอกว่างัว โตงัวเข้าในไฮ่แล้วก็กินข้าวหมดแล้วพี่น้อง พี่น้อง นี่หยับตักหลาย ขึ้นบ่ได้เลยพี่น้อง ตอนนี้ หมดเลย เดี๋ยวนี้เฮาก็สิขึ้นไปอยู่ไฮ่เนาะ เอาอันน่ะ มาเซาะอันน่ะแม่ลูกด้วนแด่ แล้วก็รอเขามาที่เลิกเนาะพี่น้อง ก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง อยู่นี่ป่าใหญ่ พี่น้องเบิ่งเลยเดี๋ยวนี้ เขาให้ก็เริ่ม ออกแล้วเนาะพี่น้อง นี่อยู่นี่ก็ ประมาณนี้เลยเขาก็มีหมาดออกแล้วมีหัวเข่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ มาเบิ่งที่นี่ก็เขาก็เริ่ม ออกแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากเขา เสียหญ้าสางคำมาแล้วพี่น้อง แต่เขาเฮ็ดมา เดือน5พุ่นแหละพี่น้อง เดือน3พุ่นเนาะพี่น้อง เขาเริ่มท้าให้แต่เดือน3มาฮอด เดือน9มื้อนี้ก็ เขาก็เริ่ม เก็บเกี่ยวได้แล้วพี่น้อง บ้านที่เขาปลูกกินได้ก็กินได้หมดแล้วพี่น้องเก็บกินได้หมดแล้ว เหลือแต่ข้าวเขาที่บ่ได้เก็บ เกี่ยวเทื่อเนาะ แต่นี่ หมดแล้วพี่น้อง มันแตนลาย พี่น้องเอ้ยคนใหญ่สุดเลย เขาก็เริ่มออกแล้วพี่น้องมีหมากหมดแล้วนี่ มือไปก็ลมพัดเย็นดีพี่น้อง <coughs> แต่ว่า มือว่ามันซื้อนี่งัวเข้าเลยพี่น้องนี่ มาเลยหอยตี งัวเข้าก็บ่ได้กิน ตรงเขาเนาะพี่น้อง มันไปล็อกกินมันยังบ่ฮู้พี่น้อง แต่ว่าบ้านโตนี่เหยียบหมดเลยพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้เราเก็บมาแต่2-3หน่วยกับ บะปลาแล้วพี่น้อง เอามื้อเอิ้นมื้อฮื้อก็สิกลับ เดี๋ยวนี้เราสอบมาแต่แล้ว ก็ไปพักผ่อนอยู่เที่ยงเบอร์นึงเนาะพี่น้องแดดฮ้อนเดี๋ยวนี้ก็ ใกล้เที่ยงแล้วพี่น้อง นี่ บรรยากาศอยู่ให้สวนในสวนอันน่ะออก หัวเข้าแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เฮาก็มาฮอดอยู่เที่ยงแล้วนะพี่น้อง เมื่อยพี่น้อง นอนพักผ่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เบิ่งเลยเขาก็ ฮอดยามเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ ใกล้สิฮอดยามเก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ เถียงก็พี่น้อง พี่น้อง งัวก็เข้ามาเท่าใดก็บ่ฮู้พี่น้อง มาแล้วก็ ล็อกอยู่ไฮ่เลยพี่น้อง ข้าวนี่บ่กินเนาะพี่น้อง บันโตนี่กินเอาเบิ่งเลยพี่น้อง มาเลยพี่น้อง เข้าบัดตรงก่อนกินเลย มีแต่ใบมันเนาะพี่น้อง ใบข้าวซื่อๆ ถ้าว่าข้าวอีกก็ป้าบ่เหลือกะพี่น้อง มาเลยข้าว เดี๋ยวนี้ของไผก็ออกแล้วเนาะ ข้าวก็มีมาแล้ว มีออกหัวข้าวแล้วพี่น้อง ป้าพี่น้อง เบิ่ง เฮาปลูกหัวสีไคไว้ก็งามสุกพี่น้อง ใกล้จิฮอดยามเก็บเกี่ยวแล้วเด้อพี่น้อง มาเลยพี่น้อง บ่อนนี้ บ่อนนี้งัวก็กินหมดแล้วเนาะ บ่ ข้าวบ่งามนะ มาตุ่งก็ใบมันกินหมดแล้ว ป้าพี่น้อง มาเลย บ่ฮอดยามเกี่ยวก็งัวมาเกี่ยวอีกแล้วพี่น้อง งัวมาเกี่ยวข้าวแล้ว ป้าเถอะ งัวกินอยู่นี่เนาะพี่น้อง ข้าวบ่งามนะ บรรยากาศอยู่ไฮ่คือเก่าเด้อพี่น้อง มาเลยพี่น้อง ตัวแม่ แม่รถด่วนเนี่ยพี่น้อง วันนี้ก็เฮาก็เข้ามาป่าแล้วก็มาเอาอันนั้นตัวแม่รถด่วนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศอยู่ป่าลึกพี่น้อง มีป่าใหญ่เนาะพี่น้อง อันนี้เฮาก็กำลังสอดแล้วก็มาติดตามนำกันว่าตอนแลงเฮาสิได้อยู่บ่เนาะ มาฮู้นำกันเลยพี่น้อง นี่เฮาก็เข้ามาในป่าลึกแล้วเนาะพี่น้อง ก็กำลังซอกขึ้นไปอยู่เทิงพุ้นแหละพี่น้อง ເບິ່ງເດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຈີໝາກມັນຫຍັງບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ ຄືມະເຂືອເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍຄົນດຽວເນີ ດຶງເຂົ້າມາປ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ປ້າ ຫອມແທ້ວ່າພີ່ນ້ອງ ໝາກມັນຫຍັງບໍ່ຮູ້ເນີ. ນີ້ກົດມັນຢູ່ນີ້. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາຄົນດຽວເນາະ ຢູ່ໃນປ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ຫາອັນນ່າ ແມ່ລົດດ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເອົາໄປຂາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ໂລໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຍຸງກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໃນປ່ານີ້ ໄມ້ໄຜ່ ກໍໄມ້ໄຜ່ກໍມີຢູ່ນີ້ໝົດ ແຕ່ວ່າອັນນ່າ ຕົວແມ່ມັນບໍ່ເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ອັນນ່າ ລົດດ່ວນບໍ່ມີເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ເກີດຢູ່ນີ້ເລີຍ. ນອນຢູ່ນີ້ຫຼາຍ ກໍຄ່ຳຫຼາຍເນາະ. ນີ້ ເຂົ້າມາໃນປ່າເລິກເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເຂົ້າມາທີ່ຢູ່ໃນປ່າເລິກຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິຂຶ້ນໄປເທິງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ກໍຮ້ອງຫາໝູ່ແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ຮ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຍິນຕົວຮ້ອງຢູ່ໃສບໍ່ເນາະ. ແມ່ລົດດ່ວນອັນນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ອ້າວ ຄືນນີ້ເຮົາຊິນອນຢູ່ໃສບໍ່ຮູ້ ຄົນດຽວເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍໃກ້ຈະຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງເຮັດໄວ ແລ້ວກໍສາທິດພະໄວເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຄົນດຽວເນາະ ເຂົ້າມານີ້ ກົກໄມ້ໃຫຍ່ນີ້ ເປັນປ່າອຸດົມສົມບູນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໂອເຄ ເຮົາໄປເລາະເບິ່ງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາເຈີນາງຫຸຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຈີນາງຫຸຍບໍລິເວນນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງຈະລະບາດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ແຕ່ກົດໄມ້ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍມື້ນີ້ເຂົ້າມາປ່າເລິກຫຼາຍເນາະ ຄົນດຽວກໍ. ຕອນນີ້ເຮົາກະກຽມກິນໜັງເດີພີ່ນ້ອງ. ບໍລິເວນນີ້ມີແຕ່ປ່າພີ່ນ້ອງ.
นี่เฮาก็อยู่นี่พี่น้อง เฮามาพักผ่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นไปอีกอยู่เทิงอีกเนาะพี่น้อง นี่ โอเค ไปเลยพี่น้อง พี่น้อง มาฮอดจุดนี้ก็บ่ฮู้สิไปทางใดเลยพี่น้อง เส้นทางก็บ่มีพี่น้อง ขอข้าจะลำบากสุกไปก็ นี่ เส้นทางไปก็บ่มีเลยพี่น้อง นี่ ว่าสิข้ามไปอยู่นี่ได้จะได้บ่ฮู้พี่น้อง นี่ เป็นป่าใหญ่สุดพี่น้องนี่ ป่าอุดมสมบูรณ์หลายสุด เอาให้มันผ่านนี่ไปได้ก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดให้มันผ่านไปจุดนี้ก่อน จุดนี้ พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮาก็ยืนตัวเฮาบาดหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง นั่งอยู่นี่รอไปเก็บ เดี๋ยวว่าสิได้สิถือบ่ถือ เมื่อกี้นั่งอยู่นี่เนาะพี่น้อง โอ้ ได้แล้วพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ตัวแม่เนาะพี่น้อง เมื่อกี้เห็นนั่งอยู่นี่เลย แล้วเฮาก็ยิงได้บาดหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งนะพี่น้อง นี่ ตอนแรกมาฮู้ในกันว่าสิได้จักโต หรือว่าบ่ได้แล้ว ได้แต่ตัวเดียวก็บ่ฮู้ เดี๋ยวมารอติดตามชมไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวนี้ยุงหลายพี่น้อง มาเลย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ไปไต่นก เฮาบ่ฮอดบ่อ เฮาพักเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ป่าเลิกอยู่พี่น้อง นี่ ตอนนี้เฮากำลังไต่นกไต่ตุ๊กแงกลับไปอยู่บ่อพักเนาะพี่น้อง ตอนนี้ 7 โมงแล้วพี่น้อง แต่ว่า ไปกลับไปอยู่บ่อพัดเฮานี่ ไกลเนาะพี่น้อง มี นี่ ดีอยู่ อยู่นี่มีทางอยู่พี่น้อง แต่ว่าอยู่ บ่เห็นทางนี่ กลับมาแล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง น้องเนย บัดนี้ เทื่อนี้มาน้องคนเดียวเนาะพี่น้อง ที่แล้วนี่ไปสามคน เทื่อนี้มาคนเดียวเลย เข้ามาป่าแล้วก็มายิงตัวเหาะเนาะพี่น้อง แล้วก็
สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง หลังจากน้องตื่นมา เฮาก็มาเลาะยิงตัวเหาะ แล้วก็มาเอาอันน่ะ มาซอแม่อันน่ะ นุดด่วนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮามาเจอหมาแม่นหยังบ่ฮู้พี่น้อง มาที่อันน่ะ ตัวเหาะกินเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในป่าอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ 6 โมงเช้าเนาะ 5 โมงเช้าเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าคือเก่าแหละพี่น้อง หมาแม่นหยังบ่ฮู้พี่น้อง คือหมาไฟนะพี่น้อง เอ้า เหยียบมา เครือมันตัวนี้ นี่ที่เฮาสิขึ้นไปพุ้นเบิ่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในป่าลึกเนาะพี่น้อง ป่าใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็ พี่น้อง ตอนนี้มาเฮาอยู่จุดที่อันน่ะ สมัยแต่กี้แต่ก่อนเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็ตั้ง หมู่บ้านอยู่นี่เนาะ นี่ก็เรียกว่า ทางลงก็บ่มีแม่นหยังเนาะ นี่มีแต่กกไม้ใหญ่ๆ ดินก็ทัดเทิงนี่เพียงสุดพี่น้อง นี่มีแต่เป็นป่าใหญ่ พี่น้อง บรรยากาศอยู่ ป่าลึกหรือว่าป่าใหญ่อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง ทางลงก็ เป็นแบบนี้พี่น้อง มีแต่กกไม้ใหญ่ บ่เลยพี่น้อง โตมันยังบ่ฮู้เลย เราจะเบิ่ง โอ้ พี่น้อง นี่เลย เฮาต่อไปจุดใส่อยู่อันน่ะ อยู่นี่เนาะ ป้า โตมันยังบ่ฮู้พี่น้อง บ่สามารถเอาเลย อันนี้ก็กินได้เนาะพี่น้อง ว่าเฮาอยากกินก็กินได้อยู่ ปล่อยมันไปเลยบัดนี้ บ่เลยพี่น้อง หมากแตน สีแดงก็มา ก็มีพี่น้อง สีแดงก็มี พี่น้อง นี่ก็หน่วยหนึ่งพี่น้อง จะสิเอาไปจะได้บ่ฮู้พี่น้อง อยู่นี่ก็เต็มแล้ว นี่ หมากแตนลายก็เต็ม พี่น้อง นี่หมากแตนลายก็มีหลายสุกแล้วพี่น้อง อันนี้ บรรยากาศอยู่ไฮ่คือเก่าเลยพี่น้อง อันนี้มาเก็บหมากแตงกลับบ้านเนาะพี่น้อง พี่น้อง หมากแตงครบหลายเลย